بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ บทเรียนในค่ำคืนนี้นะครับเป็นประการ ประการที่เจ็ดนะครับสำหรับดุอาที่จะเป็นโล่ที่จะปกป้องตัวของเราให้พ้นจากญินให้พ้นจากชัยฏอนและก็สัตว์ที่มีพิษนะครับซึ่งเป็นดุอาที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนให้เรากล่าวว่าอะอูซุบิกะลิมาติลลาฮิตตามมาติมินชัรริมาคอลักนะครับดุอาบทนี้เป็นดุอาที่ผมคิดว่าพวกเราส่วนส่วนใหญ่เนี่ยน่าจะจำกันเป็นอย่างดีและดุอาบทนี้เป็นดุอาที่เราควรจะต้อง จำและควรจะต้องใช้ให้เป็นประจำและสม่ำเสมอนะครับเพราะดุอาบทนี้มีความหมายว่าอะอูซุแปลว่า ข้าพระองค์ขอความคุ้มครองบิกะลิมาติลลาฮิตตามมาตแปลว่าขอความคุ้มครองด้วยกับถ้อยคำหรือคำพูดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่สมบูรณ์ใช่ไหมครับเพราะการที่เราขอความคุ้มครองต่อคำพูดของอัลลอฮ์ได้เพราะอะไรพี่น้อง เพราะคำพูดของอัลลอฮ์เป็นคุณลักษณะของพระองค์ดังนั้นเราสามารถที่จะขอดุอา ต่อ คุณลักษณะของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ใช่ไหมครับขอความคุ้มครองต่อ คำพูดที่สมบูรณ์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พ้นจากอะไรมินชัรริมาคอลักให้พ้นจากความชั่วร้ายจากสิ่งที่พระองค์ได้ทรงสร้างขึ้นฉะนั้นเราเรียนแล้วเมื่อหลักฐานหรือเมื่อดุอาที่ได้พูดถึงสิ่งหนึ่งโดยที่ท่านรอซูลไม่ได้จำกัดว่าสิ่งนั้นคืออะไรที่เราเรียกในภาษาอาหรับว่านากิรอเนี่ยมินชัรริเนี่ยไม่ได้กำหนดว่าสิ่งนั้นคืออะไรเนี่ยนั่นหมายความว่าจะเป็นการครอบคลุมทุกๆสิ่งที่เป็นความชั่วร้ายทั้งหมดนะครับซึ่งท่านรอซูลสอนให้เรากล่าวตอนไหนพี่น้อง กล่าวตอนเย็นสามครั้ง ตอนเย็นสามครั้งเย็นเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่ก็เริ่มตั้งแต่ละหมาดอัซัรหลังละหมาดอัซัรเนี่ยเราสามารถที่จะกล่าวได้แล้วเรื่อยไปจนกระทั่งถึงก่อนดวงอาทิตย์ตกดินหรือช้าที่สุดก่อนที่จะเข้าสู่เวลาละหมาดอิชานั่นเองนะครับถือว่าเป็นการหมดเวลาและอีกครั้งหนึ่งเวลาที่เราเข้าพัก ที่ใดก็ตามเวลาที่เราเดินทางเนี่ยเราจะไปหยุดพักณจุดใด ห้องใดโรงแรมใดก็ให้อ่านดุอาบทนี้ก่อนที่จะเข้าสู่ที่พักนั้นนะครับเพราะสิ่งที่จะได้รับนั้นเชคบอกว่ามุฎอดุลลิซุมมิลอักรบ นะครับอย่างแรกเลยดุอาบทนี้มีฤทธิ์ในการต้านพิษของแมลงป่อง สามารถที่จะป้องกันให้เรารอดพ้นจากพิษของแมลงป่องหนึ่งเป็นการป้องกันให้พ้นจากการถูกสัตว์มีพิษกัดต่อยแล้วสองถ้าหากว่าถูกกัดจะไม่ได้รับผลจากพิษของสัตว์ชนิดนั้นไม่ว่าจะเป็นแมลงป่องหรือเป็นงูหรือเป็นตะขาบก็ตามวะมุฮัสซานุนอัมกินะติมินมินชัรริกุลลิชัยอินและอีกประการยังเป็นการป้องกันบ้านของเราให้พ้นจากทุกทุกสิ่งที่ชั่วร้ายนั้นหมายถึงยินและก็ชัยฏอนนั่นเองนะครับ ดังหะดีษของท่านนบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้เล่าว่า ญาอะรจุลุนอิลันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟะกอลมีชายคนหนึ่งมาหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและก็กล่าวกับท่านรอซูลบอกว่ายารอซูลัลลอฮ์มาละกีตุมินอักรบินละดะกัตนินบาริฮะท่านรอซูลท่านรอซูลครับเมื่อวานเนี่ยฉันเพิ่งโดนแมลงป่องต่อย ยังเจ็บอยู่เลยตอนที่โดนต่อยเนี่ยเจ็บแล้วก็เจ็บด้วยแล้วก็ปวดแล้วก็ทรมานด้วยใช่ไหมครับท่านรอซูลจึงพูดกับชายคนนั้นบอกว่าอามาลากุนตะฮีนะอัมไซตหากว่าเจ้าได้กล่าวถ้อยคำต่อไปนี้เมื่อเข้าสู่เวลาเย็นกล่าวว่าอะไรอะอูซุบิกะลิมาติลลาฮิตตามมาติมินชัรริมาคอลักลัมตะดุรกะหากว่าเจ้าได้อ่านดุอาบทนี้ในทุกทุกเย็นเจ้าจะไม่ได้รับอันตรายจากพิษของแมลงป่อง ใช่ไหมครับแปลว่าต่อให้มันต่อยเราเราก็จะไม่รู้สึกเจ็บรู้สึกปวดนั่นเองเป็นผลมาจากดุอาบทนี้ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สัญญาและเราก็เรียนรู้แล้วว่าดุอาที่จะได้ฤทธิ์จะได้สำฤทธิ์ผลหรือจะได้ผลจากสิ่งที่เราอ่านคืออะไรเราจะต้องรู้ความหมายจะต้องเชื่อมั่นในสิ่งที่เรากล่าวหรือขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยนะครับ มีอีกรายงานหนึ่งบอกว่ากอละสุฮัยลนะครับบอกว่าอะไรครับ มีชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าสุฮัยลเนี่ยท่านเป็นผู้รายงานหะดีษนะครับท่านกล่าวบอกว่าฟะกานะอะฮลุนาตะอัลละมูฮา พวกเราเนี่ยพอเราได้เรียนรู้หะดีษบทนี้จากท่านรอซูลแล้วเนี่ยเราก็สอนครอบครัวของเราเนี่ยคนในบ้านภรรยาลูกหลานให้กล่าวดุอาบทนี้เป็นประจำฟะกานูยะกูลูนะฮากุลละไลละตินจนกระทั่งว่าเมื่อพวกเราเรียนรู้แล้วลูกหลานของพวกเราเนี่ยคนในครอบครัวก็อ่านดุอาบทนี้เป็นประจำใช่ไหมครับฟาลูดิกัตจาริยะตุนมินฮุมจนกระทั่งว่าวันหนึ่งมีลูกสาวคนหนึ่งเด็กผู้หญิงคนหนึ่งลูกสาวของเขาเนี่ยคนหนึ่งนะครับถูกแมลงป่องต่อยถูกสัตว์มีพิษต่อย ฟะลัมตะจิดวะญะอาแต่เมื่อมันต่อยเด็กคนนั้นแล้ว นางไม่มีความรู้สึกเจ็บปวดจากอาการที่มันต่อยเลยตอนที่มันโดนแปลว่าพิษไม่ได้ส่งผลเลยเพราะอะไรเพราะดุอาที่นางรักษาอยู่เป็นประจำต่อให้โดนต่อยใช่ไหมโดนตะขาบต่อยโดนแมลงป่องต่อยแต่ก็ไม่มีความเจ็บปวดแต่อย่างใด กอลัลกุรตุบีนะครับท่านอิหม่ามกุรตุบีรอฮิมะฮุลลอฮ์ท่านกล่าวบอกว่าฮาซาคบรุนซอฮีฮุนข่าวนี้เรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวที่ถูกต้องวะกอลุนซอดิกและเป็นคำพูดที่สัตย์จริงแปลว่าสิ่งที่พูดเนี่ยเป็นความจริงด้วยอาลิมนาซิดกะฮูดะลีลันวะตัจริบะตันเราได้รู้ว่าเรื่องเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงรู้จากอะไรหนึ่งหลักฐานที่ปรากฏที่ท่านรอซูลได้สอนเอาไว้และรู้จากประสบการณ์จริงที่เกิดขึ้นกับคนนั้นคนนี้หลังจากที่ได้รักษาดุอาบทนี้เป็นอย่างดีนั่นเองนะครับและยังมีรายงานหะดีษอีกบทหนึ่งนะครับที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนบอกว่ามันนะซะละมันซิลันใครก็ตามที่เข้าพักณที่พักใดก็ตาม เข้าพักหยุดพักโรงแรมห้องพักนะครับที่พักตากอากาศหรือสถานที่ใดก็ตามระหว่างทางข้างทางจะเป็นที่ไหนก็ตามพอเข้าไปแล้วเนี่ยกอนก็กล่าวดุอาบทนี้ว่าอะอูซุบิกะลิมาติลลาฮิตตามาติมินชัรริมาคอลักลัมยะดุรเราะฮูชัยอุนจะไม่มีสิ่งใดทำอันตรายเขาได้ ฉะนั้นเมื่อไม่มีสิ่งใดแปลว่าหมายถึงจินหมายถึงชัยฏอนหมายถึงมนุษย์หมายถึงสัตว์พิษจะไม่มีสิ่งใดทำอันตรายคนคนนั้นได้ฮัตตายัรตะฮิละมินมันซิลิฮิซาลิกจนกว่าว่าเขาจะย้ายไปอยู่ที่อื่น แปลว่าย้ายไปอยู่ที่อื่นแปลว่าเมื่อย้ายไปแล้วดุอาบทนี้จะครอบคลุมเฉพาะระยะเวลาที่อยู่ณสถานที่แห่งนั้นแต่ถ้าหากไปอยู่สถานที่อื่นล่ะไม่ได้อ่านดุอาบทนี้ก็อาจจะได้รับผลร้ายจากสิ่งที่ที่ถูกทดสอบแต่ถ้าหากว่ายังคงรักษาดุอาบทนี้ก็จะยังคงได้รับ การคุ้มครองจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอันเนื่องมาจากการที่เขาได้รักษาดุอาบทนี้อีกนั่นเองฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทั้งหลายครับดุอาบทนี้เป็นดุอาสั้นๆเราควรที่จะท่องจำแล้วก็อ่านเป็นประจำและก็สอนให้ลูกของเราอ่านเป็นประจำเพราะนี่คือเกราะพี่น้องคือโล่ที่จะป้องกันตัวของเราและลูกของเราและครอบครัวของเราจากยินและก็ชัยฏอนและจากพิษร้ายของสัตว์มีพิษนะครับฉะนั้นท่านรอซูลสอนแล้วอ่านตอนไหนพี่น้องอ่านตอนเย็นสามจบแล้วก็อ่านทุกครั้งเวลาที่ที่เราเข้าไปพักณสถานที่ใดก็ตามดังนั้นนี่เป็นแบบอย่างและนี่เป็นสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนให้เราหากว่าเราอยากจะรอดพ้นจากสิ่งที่ชั่วร้ายก็รักษาสิ่งเหล่านี้เถิดแต่ถ้าหากว่าเราไปณสถานที่แห่งใดหรือได้รับกับผลร้ายตามมาภายหลัง ก็อย่าได้โทษใครก็โทษตัวเราเองเพราะเราเองนั่นแหละที่เราไม่ได้รักษาสิ่งที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนพวกเราเอาไว้นะครับก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม